สวัสดีครับ มาทำอะไรสนุกๆกัน นี่แหลมเจอเตาละ เตาไฟฟ้า นะครับสำหรับ Moka Pot นะครับ เสียบปลั๊กก่อน เฮ้ย ถึงไหมเนี่ยไปถึงไหมเนี่ย แล้วก็ อันนี้ Moka Pot อันนี้แบบ6ช็อตเลยนะครับ มี Moka Pot อันนี้นะครับแล้วก็อันนี้ ของแท้ๆเลยจากอิตาลีนะครับอันนี้เก็บไว้ก่อนเนาะอันนี้ช็อตหนึ่งเนี่ยก็ดูขนาดมันนะครับ ก็ต่างกันเลยอันนี้เขาบอกว่าได้6แก้วนะครับ แล้วคุณแหลมก็มีกาแฟ จากหลายที่จากไร่เราเองที่เราปลูกนะครับแล้วก็มีกาแฟจากแม่จันด้วยเชียงใหม่นะส่วนใหญ่เป็นอาราบิก้าที่มาจากทางเหนือเชียงใหม่ทั้งนั้นนะครับ อันนี้ของอมก๋อยนะครับอันนี้ออกเปรี้ยวนิดๆนะครับคั่วอ่อนนะครับ ส่วนอันนี้ก็ของ บางของนะครับเชียงรายนะครับอันนี้ เชียงใหม่ นะครับอันนี้แม่จันใต้นะครับ เตรียม โอ้โหอย่างนี้เมื่อไหร่จะกินเนี่ยนะครับ ค่อยทำไป ได้แรงไหมนะครับเนี่ย อ๋อ โอ้ยเมื่อไหร่ได้กินเนี่ย ถามจริง เราต้อง จะกินกาแฟเราต้องทำขนาดนี้เหรอเนี่ย ติ้งต่างว่าข้างหน้าเป็นภูเขาทะเลหมดแรง ยัง
เมืองสวย
นี่นะครับปุ๊บ Moka Pot ก็จะเป็นนี้ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ กาแฟดันขึ้นมานะครับ ก็ อันนี้เหมือนไอตัว บิ๊กไอตัวฟิลเตอร์มันนะครับ ตัวกรองมันก็น้ำก็จะดัน หลักการมันก็ใช้น้ำเดือดมันก็ดันขึ้นมานะครับ ปกติเราก็ ใส่น้ำไปก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ใส่กาแฟ นี้พอเปล่าวะ เป็นไรลองดูก่อน โอ้หอมนะครับเนี่ย น่าจะพอนะครับ เกลี่ยมันเนี่ยครับ ไม่ต้องกดมากเพราะว่า เดี๋ยวมันไม่ออก นะครับ แล้วก็มันไม่ทั่ว เพราะมีแกนแค่ตรงนี้เอง ใส่ไป นี่ต้องหมุนแน่นๆ วันก่อนคุณแหลมลองทำแล้วมันออกข้างๆ หมุนแน่นๆเลยครับ ก็จะช่วยได้ นะ เปิดเตา เปิดแรงเลย แรงสุดเลยนะครับ ยังไม่ได้กิน มันกะโหลกกะลามากเลยอันนี้ เก็บไว้ก่อนนะครับ คุณแหลม สนุกกับกาแฟก็ค่อนข้างมีความสุขกับกาแฟมาก เพราะมันเป็นอะไรที่มันเป็นชีวิตเลยครับ ก็เหมือนเรากินข้าวเหมือนทำนา แต่ว่ากาแฟมันเป็นสารเสพติดชนิดหนึ่งที่กินแล้วมันก็ต้อง ดื่มแล้วมันต้องบริโภคเกือบทุกวันนะครับ บางทีบางคนเนี่ย3เวลาเลยแต่คุณแหลมก็จะเช้ากับบ่ายเท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้ดื่มอะไรมาก คราวนี้ ขออนุญาตขายกาแฟนิดนึง เดี๋ยวไปหยิบมาก่อนนะครับ อยู่ในตู้เย็นเนี่ย อันนี้หนึ่งขวดนะครับ แล้วก็จะมี7ช็อตอยู่ในนี้นะครับ นี่คือ เอสเปรสโซ่เข้มข้นนะครับส่วนนี้คือ คาราเมลมัคคิอาโต้นะครับก็คือ กาแฟใส่นมแล้วก็ใส่คาราเมลนะครับน้ำตาลคาราเมลที่เราเคี่ยวจนมันหอมนะครับแต่มันไม่ใช่แบบเหม็นไหม้อะไรเงี้ยนะมันจะกลิ่นน้ำตาล ที่มันเกรียมๆนะครับอร่อยนะครับนี่ขวดละ100นะครับ เวลาท่านเอาไปเนี่ยต้องไปผสมเจือจางนะครับไปเจือจางมันนิดหนึ่งนะครับเจือจาง ผสมกับ นมอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ ระหว่างที่เรา รอกาแฟ เรา มาตีนมไหมระหว่างตีนมขอขาย อันนี้นะครับ ครึ่งกิโลครับ300 บาทนะครับ นี่ก็เหมือนกันครึ่งกิโล300 บาทนะครับเป็นเม็ด ถ้าเกิดว่าทุกคนมีเครื่องหรือทำแบบนี้ก็ซื้อเป็นเม็ดไปคุณแหลมส่งให้เลยนะครับ ส่งให้ อยู่ที่ไหนก็ส่งให้ส่วน ใคร ไม่มีเครื่องบดเดี๋ยวคุณแหลมบดไปให้นะครับแต่ต้องบอกนิดนึงว่า ทุกท่านต้องบอกว่าเอาไปทำมีเครื่อง โมค่าพอตแบบนี้หรือเปล่าหรือเป็นดริปนะครับจะได้บดต่างกันนะมันไม่เหมือนกันนะครับเอาไปต่างกัน เดี๋ยววันหน้าค่อยมาสอนว่าวิธีทำ สกัดเย็นกาแฟสกัดเย็นเป็นยังไงนะครับ นี่คุณแหลม มีเครื่องมือ มหัศจรรย์อีกตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าเครื่องตีนมนะครับเดี๋ยวไปหยิบก่อน
หลอกลวงหาไทยมอบให้ความรัก ความชื่น ให้ฉันเชยชิดสนิททุกคืนชีวิตนี้คงดื่มด่ำเหมือนหยดน้ำค้างที่พรางทอง เมื่อฉันได้เธอมาชมเชยร่วมเคียงกันเลยสุขเอ่ยจนเหลืองจะโค
ลบไปก่อนเดี๋ยวค่อยขายนะครับ
เผยความรักหากชิด
นะ แล้วก็ ระหว่างนั้นนี่เราก็เดี๋ยวคุณแหลมไปหยิบนมมาใส่นะครับ
เมื่อสมความปรารถ
ก็เป็น นมสดนี่แหละครับกับเติมไป ไม่เยอะ เพราะว่าเรา ดื่มคนเดียวนะครับ แอบดูนิดนึงนะ เฮ้ยมาแล้วนี่ นะครับ กาแฟมันออกมาแล้ว นี่ขวดละ100นะครับขวดละ100ครับ ขายของน่าดู ช่วยกุหลาบมันสนุกดีแต่ว่ามันก็เลี้ยงชีพกุหลาบได้นะ ขวัญมาแล้ว เดี๋ยวเราจะดื่ม แบบไหนดีครับ ลุ้นกาแฟกันตอนนี้กลิ่นกาแฟหอมมากนะครับนี่ลมมันตี ควันออก อันนี้คุณแหลมใช้กาแฟตัวนี้นะครับ
ชาติหน้าถ้ามีให้พี่ได้พบรักเธอ อยู่เลียงเคียงฝันพำเลอจะรักเธอไม่รู้เสื่อมคลาย
เนี่ย หมดละ ปิดก่อน เผลอมือไปโดนมันละครับ
ให้เราเพียงรัก
ร้อนมาก
ร่วมรักกันมิรู้แนงนายรักกันจวบจนวันตายอย่ามี
เราจะชงอะไรชงแบบอเมริกาโน่ ก็ เติมน้ำร้อนลงไป
ถ้ามี
นะครับ
ให้พี่ได้พบดวงใจ
ส่วน ชงแบบไหน
ให้เราครองรักกันไป
ชงแบบ
ให้รักกันไม่รู้
เอสเปรสโซ่ หรือ ลาเต้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อย่าได้แลมล้างสมอย่างใจ
ช
รักใครชาติหน้า
งแบบนี้ก่อน นะครับ
รักเลยอย่าทรมานรักเลยอย่าพาให้ร้าวระท
อ๋อได้อยู่นะเนี่ยกลิ่นมันดีเลยนะครับ ถ้าเป็นคาปูชิโน่ก็ตักแต่ฟอง ดู
ใจสามระทมสาบแช่งมารเพราะข้าสะสม
โอ้โห ฟองเนียนมากครับ
ชาติหน้าถ้ามี อย่ามีมาหลายรังควานอย่าให้ความรัก
เนี่ยง่ายๆไม่ต้องไปซื้อเครื่องอะไรแพงๆก็ลองหาดูครับ มีหมดอะครับ ในตลาดเนี่ย Lazada Shopee แล้วก็ที่เขาขายเดี๋ยวนี้ออนไลน์มีหมดส่งถึงบ้านเลย เนี่ยอันนี้คือ นี่คือ คาปูชิโน่คาปูชิโน่เนี่ยมันกินแต่ฟองนะครับแต่สมมติว่าเราอยากดื่มแบบลาเต้ใช่ไหมนะครับก็เทนมลงไปเลย
จิตอธิษฐานขอเทพไทยเห็นใจข้าคน
นี่นะครับ
แม้ชาติหน้ามีจงดลอย่าพ้นกันทุกชาติไปเลย
น่าดื่มไหม มาก โอ้โหพอดีหนึ่งแก้วเลย แล้วฟองก็ยังมาอีกเรื่อยๆ โอ้โห สุดยอดไหมเนี่ยนะครับ ขออนุญาต ฟองมันเนียนนุ่มมากครับ ได้นะ ตัวเนี้ย มอค่าพอตเนี่ย นี่ยังมีอีกนะครับได้อีกต้องหลายแก้ว นะเดี๋ยวคุณแหลมลองไปเอาแก้ว ช็อตแบบ กินเอสเปรสโซ่มาแก้ว 30 ml นะครับ
ขาดผู้ชูเชยแสนเปลี่ยวต้องนอนหนาวไปผู้เดียวไม่รู้จะเลี้ยวหาใคร
เห็นไหมอันเนี้ย
ต้องกอดหมอน
10 ออนพอดี10 ออนนะครับก็คือ 30 ml พอดี
ยากไร้ผู้ใดเมต
เนี่ยครับ
เย็นลงหนาวก็คงพอ
ได้เลยเนี่ย โอ้โหกลิ่นหอมนะ
หนาวรักผมหนาวไม่สางซา
อร่อยมากครับ กินไหนก่อนดีล่ะ มันอยากกินไปหมดเลย นี่แล้วกันครับ โอ้อร่อยมาก แย่ละ วันนี้สงสัยจะกินเกินกาแฟเกินปุ๊บใส่เข้าไปอีก เนี่ยมัน เดี๋ยวเยอะไป เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณแหลมกินกาแฟก่อนก็สนุกสนุก กับการทำ Moka Pot นะครับสวัสดีครับไว้เจอกันนะครับ